สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้เราได้เนื้อเศษหมูมานะคะ อย่างสวยเลย โลละแปดสิบเองค่ะ แล้วเราก็จะเอามาทำแหนมกันนะคะ จะต้องล้างหลายๆรอบหน่อย นี่แช่น้ำเกลือไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราล้างเศษหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผึ่งให้แห้ง พยายามอย่าให้มีน้ำนะคะ แล้วเราก็มาส่วนผสมของเราจะมีเกลือ ข้าวเหนียว กระเทียมโขลก มีน้ำตาล ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่เกลือพอประมาณนะคะ อันนี้เราจะไม่ตัดชิ้นเนื้อนะคะ ได้มายังไงเราก็ใช้แบบนั้นเลย จะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ตามด้วยข้าวเหนียว น้ำตาล ผงปรุงรส ชูรส อยากให้เปรี้ยวก็ต้องใส่ข้าวเหนียวเยอะๆหน่อยนะคะ ตบท้ายด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะคะ ยิ่งหอมนะคะ ค่ะ คนให้ทั่วให้เข้ากัน แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็เป็นวิธีเก็บ เราจะใช้เป็นกระปุกเก็บนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ใช้ถุงนะคะ เก็บไว้ในกระปุกเลยค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนี้ เราก็จะปิดเก็บไว้ สี่ห้า วันถึงเจ็ดวันนะคะ แล้วเราก็มาเปิดดูกันค่ะ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ และคลิปหน้าเราจะมาทอดแหนมกันค่ะ